จำอะไรไม่ได้พึงจำประโยคนี้ ว่าเราคือผู้ออกแบบชีวิต เพราะคำคำนี้แหละมันจะเกี่ยวโยงกับพฤติกรรมของเรา ทางกายทางวาจาและใจ ซึ่ง ทำไปแล้วล้วนมี ผลทั้งสิ้น ผลจะไปปรากฏในอนาคต ภพชาติเบื้องหน้า อยากจะให้ผลดีก็ต้องออกแบบชีวิตให้ดี อยากจะให้ผลไม่ดีก็ออกแบบชีวิตไม่ดีก็ทำตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นคำนี้สำคัญนะจ๊ะว่า เราคือผู้ออกแบบชีวิต แต่ถ้าหากเราไม่จำประโยคนี้เราไปคิดว่าพรหมลิขิต ฟ้าลิขิต หรือเทพเจ้าลิขิต เราก็จะไปฝากชีวิตไว้กับสิ่งเหล่านั้น ฝากชีวิตก็ไว้กับฟ้า ลมลมแรงแรง ฝากชีวิตไว้กับพรหม เกิดมาก็ไม่เคยเจอกัน เคยเจอไหมล่ะ นอกจากที่สี่แยก พรหมเอราวัณ พรหมที่มีหน้าทั้งสี่ มีหน้าสี่หน้า เวลานอนก็ไม่รู้จะเอาหน้าไหนลง ต้องเจาะเตียง นี่ไปอีกหน้าหนึ่งต้องก้มมองดูพื้น มันอย่างนั้นนะพรหมก็ไม่เคยเจอ ฟ้าเคยเห็น แต่ก็ได้แต่รับฟังนะไม่ทำตามสักที ฟ้าช่วย ลิขิตหน่อยเถิด มีบ้านสักหลังหนึ่ง ตะโกนไปเถอะ ฟ้าลิขิตไหม แล้วใครลิขิต ตัวเราเองนะทำให้บ้านเกิดขึ้นแต่เราไปยกความดีให้ฟ้ามั่งให้พรหมมั่งให้เทพเจ้าให้อะไรต่างๆให้หมด คือส่วนที่เป็นความดีให้ ถ้าเป็นความสำเร็จของชีวิตเราเราก็บอกว่าท่านประทานให้ แต่ถ้าผลไม่สำเร็จเรามีความทุกข์ทรมานก็บอกว่าท่านทดลอง มันอย่างนั้นนะ ถ้าตายเร็วบอกท่านอยากจะเอาไปอยู่ด้วยเร็วๆไอ้นี้ก็เรียกว่าบอกเด็ก คือก็ไปถึงขั้นหลอกเด็กหรอกแต่ว่าบอกให้เด็กฟัง ว่าผู้ใหญ่ก็บอกเด็กนี้แต่ตายเร็วเพราะท่านอยากจะให้เอาไปอยู่ด้วย เอาแล้วที่ทุกข์ทรมานนี้ก็ท่านทดสอบ แล้วท่านลิขิตให้มาเป็นอย่างนี้ เอาแล้วจะได้อะไรจากการเชื่ออย่างนี้อ้าวท่านก็จะให้โน่นให้นี่ให้ ให้เมื่อไหร่โน่นตายแล้ว ไอ้ตรงตายแล้วนี่สิ เห็นไหมจ๊ะ เนี่ยก็จะเจอกันแต่ไอ้อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นจำเอาไว้เถอะว่าเราคือผู้ออกแบบชีวิต
เรา คือผู้ออกแบบชีวิต เรา ลิขิตชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมหรือฟ้า หรือใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา
นี่คือ สิทธิเสรีภาพความเสมอภาค ไม่ว่าจะหญิงหรือชายหรือไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชายทุกคนในโลก มีความเสมอภาคกันที่จะออกแบบชีวิตจะให้เป็นอย่างไร ก็พึงทำอย่างนั้นเถิดนะจ๊ะ